อันนี้ฝั่งนี้นะคะหลวงจากหลวงพ่อนาคมาแล้วเมื่อกี้นะคะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโคตรเศรษฐีนะคะแล้วก็หลวงพ่อทรัพย์เศรษฐีนะคะมีอยู่สององค์นะคะเหมือนว่าเป็นพี่กับน้องนะคะที่นี่นะคะสวยงามมากๆค่ะทุกคนวัดท่าซุงเก้านะคะจังเอออยู่ในอำเภอวังน้ำเขียวนะคะใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะคะมาได้มาค่ะมาค่ะที่นี่มีความสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวเชียวนะคะมาได้นะคะที่นี่ค่ะ สวยงามค่ะทุกคนสวยสวยค่ะ นี่นะคะสวยงามมากค่ะ คนนู้นกำลังใส่บาตรอยู่เลยนะคะที่นู้น นี่ค่ะหลวงพ่อทรัพย์เศรษฐีนะคะทุกคนขอพรได้นะคะนี่ นี่จะได้เป็นเศรษฐีด้วยกันนะคะงวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ สวยงามมากค่ะนี่ นะคะ นี่มีอยู่สององค์นะคะฝั่งนี้ นี่ อันนี้โคตรเศรษฐีเลยนะคะทุกคน นี่ สวยงามจัง
สัมปติสามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคฆปารายันติพรหมจะมหาเทวาอภิลาภังภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตมังมหาเตพุทธมะอะโอ นะโมพุทธายะเวระทะโยเวระโกนายังเวระนาสาเวระตติเวระตา อิติโยสัมมาสัมพุทโธ
ก็เป็นพระหน้าปกนะคะเจ็ดเศียรนะคะนี่ นี่ ที่นี่นะคะเป็นพระหน้าปกนะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ อ๋อหลวงพ่อนาคค่ะทุกคนนี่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 นะคะนี่ อันนี้องค์นี้หลวงพ่อนาคนะคะนี่นี่ นี่ค่ะสวยงามมากนะคะนี่ เดี๋ยวไปต่อฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นก็สวยค่ะ ไปกันค่ะ อันนี้สมเด็จ นะคะนี่ สวยงามค่ะทุกคนสวยสวยนี่ ที่นี่นะคะมาได้มาได้มาได้ค่ะสวย นะคะสวยงามมากๆค่ะนี่ เขาจะมีแบบนี้สองข้างนะคะ ทุกคน แบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วตรงกลางก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ ดูกันยาวๆเลยจ้า นี่ก็จะมองเห็นพระข้างในนะคะ ทุกคนที่นกแก้วพาไปดูข้างในเมื่อกี้นี่นะคะ ก็จะเห็นนะคะ เราถ่ายตรงนี้นะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ทุกคนนี่ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าอย่างนี้ก็จะบังนะคะ นี่ สมเด็จไพลีพินาศนะคะ โอ้สวยนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ ถ้ามองไปนู่นก็จะเห็นองค์ข้างในนะคะ ทุกคนสวยงามค่ะ นู่นเลยนะคะเนอะสวยงามมากๆค่ะก็จะมีข้างหน้านี่ก็จะมีองค์ปฐมนะคะไพลีพินาศนะคะ ก็สมเด็จองค์ปฐมสององค์นะคะ แล้วก็ไพลีพินาศองค์หนึ่งนะคะ ทุกคนสวยงามเหมือนกันนะคะ มาได้ค่ะไว้มาได้มาได้นะคะ นี่นะคะ ที่นี่นะคะ สวยค่ะ นี่ไปกันต่อจ้า เป็นพระหน้าปกนะคะ เจ็ดเสียนนะคะนี่ นี่ ที่นี่นะคะ เป็นพระหน้าปกนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะอ๋อ หลวงพ่อนาคค่ะ ทุกคนนี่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 นะคะ นี่ อันนี้องค์นี้หลวงพ่อนาคนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ นี่ เดี๋ยวไปต่อฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นก็สวยค่ะ ไปกันค่ะ ที่หนึ่งนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ แล้วก็พระที่นี่นะคะแปลกมากๆเลยนะคะ
ชื่อ ชื่อสมเด็จพระปทุมมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ครับผม
โอเคค่ะ นี่นะคะ สวยค่ะ ทุกคนสวยสวยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆ นี่ค่ะ นี่นะคะที่นี่นะคะที่นี่นะคะไม่ใช่เฉพาะมีพระอย่างนี้นะคะเขาบอกว่ามีพระเอ่อปิดทองรักษาโรคด้วยนะคะทุกคนหลวงพ่อนะคะปิดทองหลวงพ่อเพื่อรักษาโรครักษาภัยนะคะไปดูกันค่ะมามามา นี่นะคะนี่ทำบุญกับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็นี่คือหลวงพ่อนะคะ เอ่อรักษาโรคนะคะองค์นี้ค่ะเขาให้ปิดทองนะคะแล้วก็รักษาโรคใครปวดตรงไหนก็ติดตรงนั้นนะคะหรือว่าเจ็บปวดตรงไหนก็อธิษฐานเอานะคะ ขอพรได้นะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ คนลงวังนาคินกันจ้ามามา ตามนกแก้วมาเลยนะคะ นี่ วังนาคินนะคะที่นี่นะคะ นี่ค่ะทางลงนะคะ ไปค่ะ นะคะอาจจะสะเทือนนิดนึงนะคะเพราะว่าแก้วลงบันไดนะคะ ที่นี่คือวังนาคินนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะวังนาคินค่ะ ที่นี่นะคะ
ใครอยากให้หายโรคภัยไข้เจ็บนะครับให้อธิษฐานขอหลวงพ่อนาคอโรคยานะครับถ้าเกิดใครอยากจะเสี่ยงโชคลาภลอยนะครับหลวงพ่อนาคอิทธิฤทธิ์นิมิตโชคนะครับ
ก็คือสององค์นี้นะคะ โดยสาธุนกแก้ว ชาแนลนะคะหรือว่านางสมบัติเจริญนะคะอยากถูกรางวัลใหญ่ๆจ้าขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ก้อนโตก้อนใหญ่นะคะหลวงพ่อ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะที่นี่นะคะ นี่นะคะหลวงพ่อให้โชคแล้วนะคะคนโน้นบอกสองหกนะคะ สวยมากเลยค่ะ
หลวงพ่อนาคอโรคยาอธิษฐานให้หายโรคภัยไข้เจ็บ หลวงพ่อนาคอิทธิฤทธิ์นิมิตโชคอธิษฐานเสียงโชคลาภลอย หลวงพ่อศิวลีอธิษฐานขอลาภเงินทองทรัพย์ความสำเร็จ หลวงพ่อสมปรารถนา
ได้นะคะ ทุกคนที่นี่นะคะ สมปรารถนานะคะ โชคลาภอะไรครบเลยนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะ จุดนี้เลยนะคะเอ่อวังนาคินของวัดท่าซุงเก้านะคะ นี่ อันนี้หลวงพ่อสมปรารถนาพระศิวลีนะคะ อันนั้นก็พระอิตาลีนะคะ ขอโชคขอลาภได้ที่นี่นะคะ สวยค่ะแก้วนะคะนี่เป็นลูกแก้วอยู่ข้างในนี่ค่ะวังนาคินนะคะนี่ ไปค่ะนี่จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามนะคะ นี้นกแก้วก็ขอฝากไปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะโปรดเจอกันค่ะคลิปหน้าว่านกแก้วจะพาไปไหนนะคะโปรดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนกแก้ว ชาแนล ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ